สวัสดีค่ะนัทชิวไกด์ค่ะ วันนี้นัทพาเพื่อนมาเที่ยวกันที่พัทยาค่ะ และตอนนี้นัทก็นั่งอยู่ที่โรงแรมโอเชียนมารีนาค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นท่าเรือยอชท์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลยทีเดียว ด้านในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันเลยนะคะ
โอเชียนมารีนานี่ก่อตั้งมาประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว บนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นห้องพักที่อยู่ในเรือ การตกแต่งจะมีไม้สักเป็นส่วนใหญ่ เรามี ห้าสิบเอ็ด ห้อง เรามีห้อง ห้องห้องสวีทเอ่อเก้าห้อง เรามีห้องดีลักซ์ สี่สิบสอง ห้องครับ Sport complex ด้วยนะฮะ มีมีสระว่ายน้ำสองสระ มี indoor มี outdoor ท่าเรือของเราณปัจจุบันนี้ฮะเป็นอันดับหนึ่งของของเอเชียนะฮะที่จอดในน้ำประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลำนะครับ แล้วก็เราจะมี dry dock เอ่อมี มี storage ที่ด้านหน้าทางเข้านะฮะ ก็สามารถจุได้อีกเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยลำ ก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อยากให้มาเที่ยวที่โอเชียนมารีนานะครับ เรามีท่าจอดเรือยอชท์ที่ถ่ายรูป แล้วก็สามารถที่จะพักที่โรงแรม สามารถเยี่ยมชมท่าเรือโอเชียนมารีนาได้ อาจจะลงถ่ายรูปลง Facebook กันก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นี่บรรยากาศดีถูกใจเพื่อนๆใช่ไหมล่ะคะเมื่อคืนนัดเองก็หลับสบายมากเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศที่นี่นะคะ แล้วก็ location สวยๆแบบนี้มีมุมให้เพื่อนๆถ่ายรูปมากมายเลย ก็ลองแวะมาที่นี่กันได้เลยค่ะ โรงแรมโอเชียนมารีนาพัทยาค่ะ